สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มีงานด้วย มีแค่นี้เหรอ นี่เหรอ
นี่โลเธอวันนี้ ห้าโลแล้วโอ้
ไฟฟ้า นี่เหรอ
นี่ไงมันสวยตรงไหนเธอดูเธอดูมันสวยตรงไหน
เนี่ย
เออ
คืออะไร
นี่พี่ความสวย
คืออะไร
ใช่ไหมมันสวยตรงไหนอะ ทำ น่าเกลียดเปลืองงบเปล่าๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายกล้องนี้ส่งให้พวกนี้นะ
โอ้ย เป็นครั้งแรกที่ฉันเดินไปบ่อน้ำร้อน <laughs>
เดินไปตรงนั้นก็พอแล้ว
ตื่นเต้นเนาะ
ไว้แต่หน้า
<laughs>
วันนี้มาออกกำลังกายเห็นไหมเห็นไหมนี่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 
<chuckles> กล้องอะไรอีกอ่ะ
ฉันส่งให้
อืม
สวยใช่ไหมล่ะมันมันเก๋ดีใช่ไหมล่ะ
เออ
อืมเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมมาออกกำลังกายกัน ส่งไปในกลุ่ม
โอ้โห บรรยากาศดีจังเลย
เห็นไหม เนี่ยฉันเห็นเขาลงกันฉันก็อยากได้ฉันก็พยายามทำยังไง
เออ
ทำแบบไหน
<chuckles>
ทำยังไงทำแบบไหน
เออ ทำแบบไหนทำยังไง
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเราเดินพูดเนี่ยมันมีแบบ
เออ
เออว่ะ
เราทำได้แล้วใช่ไหม
วันนี้มาออกกำลังกายเห็นไหมเห็นไหม ของไอโฟนสลับได้ไม่ใช่อ่ะหน้าหลัง
ได้
เออ อากาศระนองอะโคตรดีอะ ใครๆมานะก็ชอบระนองหมดแหละ
เนาะ
อืม
<sighs>
นักท่องเที่ยวทุกคนมาระนองบอกดาราทุกคนนั่นนี่รุดมาตั้งกี่รอบแหละ
เออ
มันแอดอะมาวิ่งมุมเนี้ยแอดชอบมา
นู่นตรงนั้น สวยนะผมมองแต่ไกลนะ
อืม สวยแล้วก็เวลาถ่ายรูปมันมีรถนะเหมือนกับรถไฟฟ้าเลยแหละ
อืม อืม
ถ่ายไปถึงเป็นมันรถไฟฟ้า
ก็อย่างเดียวอย่าเพิ่งตกนะวะ
ยังไม่ตกเขาปักตะไคร้ไปแล้ว
อย่าเพิ่งตก <laughs>
เขาปักตะไคร้ตรงนู้นแหละ
เอาอะไรเอาลงเอาอะไรลง
เขาทำพิธี เออเขาเอาเด็กน้อยปัก
<laughs>
ถ้าปปห้าปหกนี่หมดเขตหมดสิทธิ์แล้วอืมต้องเอาเด็กน้อย
มาเสร็จแล้วนะเออพี่ เออ เบาจริงๆ เบาจิ <chuckles>
ใช่เขาชื่อยี่ห้อเบาจิไง
เขาตกปลาเหรอ
ทุกวัน
จริงเหรอ
<laughs>
<laughs>
มีตกปลาแล้วก็ฟัง
เออ
ฟังนู้นจะมีเด็กๆมาหนังแบบเขาว่าหลานชิวๆอ่ะเอารถมาแล้วก็เอาเก้าอี้ปิกนิกมาหนัง
เออ ไอ้ตะไม่ต้องไปตกไกล
ถ้าเวียงเบ็ดพิษก็ตกคนตกคนเดินผ่านเกี่ยว
<laughs>
ถ้าเวียงเบ็ดทูกก็ไม่เป็นไร
เป็นปลาแบบเฮ้ยวะ
ว่าว่าต้องใจนุ่มมาทุ่งนั้นเขาก็ลบเลย
<laughs>
อืม
ไม่ใช่พวกเรา
ปลาซิวปลาซอย
คนตกปลาเขาชอบ <laughs> เราบอกน้องมาต้องกลับค่ะ
นมทุ่ง
หมดความอดทน
กลับเลย
ตั้งเวลาคือขนมหมดกลับนะคะ <laughs>
เออ กี่รอบละคะ
โอ้โห นี่จากนี้ไปนู่นกี่กิโลอะ
ไม่รู้แต่ว่าไอ้ว่านยิงอะฮอกโลได้แล้วจากนี้ไปนู่นนะเขาไปบ้าน
ไปกลับใช่ไหม
เออไปกลับ
เขาวิ่งเราเดินพอ
เดินพี่ฟ้าไม่วิ่งพี่ฟ้าเดินตลอด
วิ่งสู้ไม่ไหว
ถ้าให้มีอายุยืนก็อยู่นะแต่ไม่เอาติดเตียงนะ
<laughs>
แบบเดินไปไหนมาไหนได้อะ
เออ
อยากกินอะไรก็ซื้อกินได้ ตอนนี้เดี๋ยวป้าก็เปิดใจ
ปลาซิวปลาสร้อย จักรยานก็มีนะที่จริงอะ <laughs>
นี่คือนี่เด็กผู้ชายมันถึงฮัดปั่นกัน
ฮะ
เด็กผู้ชายมันถึงฮัดปั่นกันมันจะมาเป็นทีม ใช่อ่ะ แล้วมัน เดียวได้ไหม
<laughs> ไอ้ก็มองว่าเขาซักกันมาทั้งคันเหรอ <laughs>
แล้วมันซี่เดียวได้ไหม
เหมือนคนเสียมารยาทเลยอะไม่มองเขา มาจากไหน
แล้วมันซี่เดียวมันมดที่ไหนได้อะ
มา
มันเลอะ
โคลน
โคลนมาโอ้โห บอกก็มองเฮ้ยทำไมมันซี่เดียวกันหมดวะ
เออ เห็นไหมเฮ้ยทำไมเขาซักเหมือนกันหมดเลย เข้าเขตบ่อน้ำร้อนแล้วจ้า เอ้า พี่เบียร์
บรรยากาศยามเย็น ชิล วันนี้อากาศดี
เข้าเขตบ่อน้ำร้อนแล้วนะจ๊ะ โอ้ยอากาศเย็นเลยเข้ามาในนี้
โคตรดีเลยดีใจมาก
โอ้
เดี๋ยวสักเรียนขึ้นตรงไหน
โอ้ เข้าเขตบ่อน้ำร้อนเย็นมากทุกคน ว้ายชื่นใจ เอ้ย เอ้ย ชื่นใจชื่นใจทุกคนเย็นมาก คนละเวอร์ชันเลยโอ้ย มาคนละเวอร์ชันเลยอะเธอ เพื่อนเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่ ไม่มีเพื่อนรุ่นน้องมีแต่เพื่อนรุ่นพี่ นี่แม่นางห้าสิบกว่าแล้วนะทุกคนเนี่ยเนี่ยแม่นางนี่ห้าสิบกว่าแล้วนะ โอเคบ่อน้ำร้อนแล้ว โอเคนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ มาเดินออกกำลังกายยามเย็นกันนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายจ้าไปแล้วจ้า